ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกับผมนั่นเอง ซึ่งใน part แรกเนี่ยเราจะไม่ทำอะไรมากนะครับ เราจะฆ่าวัว ตายสิ โอ้ยปากไอโอ้ย แตก โอเคฮะ ซึ่ง ผมว่าเราจะไป หาที่อยู่ก่อนหาที่อยู่ก่อนตรงนี้แม่งโล่งเกินต้นไม้ก็ไม่มี มีอยู่แหละหนึ่งสองต้นสองต้นเนี่ย แล้วก็ฆ่าแกะก่อนด้วย เหมือนตอนนี้จะเป็นแม่น้ำนะ ดีเลย ผมชอบแม่น้ำ ชอบสร้างบ้านใกล้แม่น้ำมานะ คือถ้าไม่สร้างบ้านใกล้แม่น้ำผมจะไปสร้างบ้านตรงไหนรู้ไหมฮะ จะไปสร้างบ้านใกล้ลูกน้ำ โอเคฮะ ไม่รู้ทุกคนเป็นนะ เป็นไหมนะ แต่ Minecraft เวอร์ชันนี้โคตรแหลกเลย ไม่รู้ทำไม ไม่รู้ทุกคนเป็นไหมนะ แต่ผมแหลกอะ ผมไม่รู้ต้องทำไง โทรศัพท์ก็กาก แม่งเกมก็กาก เฮ้ย จะโดนด่าไหมเนี่ย ไม่รู้ดิ เกมไม่กากหรอกแต่เกมเหลี่ยมนะฮะ ได้ไม้5อันเสร็จผมจะ อุ้ย ว้าว โอ้โห เชี่ยไม่น่าลงเลย คือน่าลงแหละ แต่ผมไม่อยากลงตรงเนี้ย ลงน่าจะตกตาย ครับก่อนปุ๊บ แล้วก็ทำเป็น อะไรนะ PX โอเค แล้วก็ขวานไปต้องก่อน เอาแค่ PX นี่แหละ เฮ้ย อ๋อ ตกใจพึ่ง บ้าบอ ขุดหินก่อน หิน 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 จะได้เอาทำอุปกรณ์หิน ผมไม่อยากตัดไม้แบบช้าๆนะ ผมอยากทำขวานหินก่อน โอ้ เชี่ย น้ำไหล น้ำป่าไหลหลาก อึบ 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 แตก โอเค ขยับไปสิเว้ย โอเค อย่าไปขุดตรงนั้นเลย ถ้าขุดตรงนี้เดี๋ยวน้ำมันจะรั่วอีก ต้องขุดข้างล่างเนี่ย โอเค ฮึบ ฮึบ เอาสัก กี่อันดี 20 แล้วกัน โอเค ไปลุย ปาบ ปึ๊บ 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 โอเค ครบ 20 อันละ แล้วก็ขึ้นไปข้างบน จะตกไหมเนี่ย ระวังตกด้วยนะ ระวังตก ระวังตก ขึ้นไป โอเค แล้วก็คราฟเป็นอุปกรณ์หินนะครับทุกคน อุปกรณ์หิน ต้องวางไม้ทำไมวะ ดาบ แล้วก็ เดี๋ยว PX ปะครับเรียงด้วย PX แล้วก็ขวาน K 3อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ทำการตัดต้นไม้ เอาต้นนี้แหละ ช่างหัวน้องผึ้งมันนะ ช่างหัวมัน เราไม่สนใจผึ้งก่อนตอนเนี้ย มันไม่จำเป็นก่อน ต้นเกมอะนะ ต้นเกมไม่จำเป็น เกมนี้มีต้นเกมเลทเกมแล้วเหรอ อย่างกับ RV บ้าบอ ข้างหน้ามีอะไรอะ ทำไมพื้นที่แปลกๆวะ เหมือนเป็นที่ราบสูงแล้วก็ไม่ราบสูงแล้วมีน้ำรั่วด้วย เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำอะไรอย่างนี้ โอเคฮะซึ่งผมไม่ต้องกลัวซอมบี้อะไรละเพราะว่าผมมีเตียง แต่ผมอยากเจอหมู่บ้านจังเนี่ยอุ้ยลืมดูแผนที่เลย อ๋อฝั่งนู้นจะเป็นทะเลเอ้ยฝั่งนู้นจะเป็นอีกเกาะหนึ่งปะ นั่นสิ น่าจะใช่ต้องลองไปดูหน่อยละ อย่าลืมหาอาหารด้วยทุกคน โอ้ย ป้าบ ขอบใจเตรียมเสียสละเนื้อสุดอร่อยให้พี่นะน้องดูดิมีน้ำตกให้ดูด้วยค่อยจะเฟี้ยว สร้างบ้านตรงนี้เลยไหม ก็ดีนะ คือตรงนู้นดีกว่าไหม ตรงนี้ดิ ดูก่อนดูพื้นที่ก่อน ตรงนี้มันน้ำตกทุกคน เชี่ยววิ่งไปวิ่งมาอาหารหลอดอาหารจะลดขนาดนี้เลยเหรอวะ ลดได้ขนาดนี้เลยเหรอ ฆ่าน้องวัวก่อน แล้วก็หาเชื้อเพลิง มาทำ อาหาร ครับ ตัดไปตัดไปตัดไป โอเคจากนั้นก็ครับเตาปิ้งแบบ สโมเกอร์นะผมไม่อยากรอเสียเวลาชีวิต เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าขี้เกียจรอนาน แล้วก็ใส่ฟืนไปเลยเอาเนื้อวัวก่อนเนื้อวัวมันให้หลอดอาหารทั้ง4หลอดซึ่งบ้านเนี่ยผมค่อยสร้างแล้วกันผมจะลงเหมืองก่อนไปหาแร่ก่อนแล้วกัน นะครับ อึบอึบขอบใจมาก ก่อนผมจะลงเหมืองเนี่ย ซึ่งแน่นอนว่าต้องมี monster เพียบเลยแน่นอน ผมต้องเตรียม ทรัพยากรไปเยอะๆไม้ไม้ไม้ แถวนี้ไม่ค่อยมีต้นไม้เลยล่ะ แถวนี้ไม่ค่อยมีต้นไม้เลยอ่ะ โธ่ มีอยู่ต้นสองต้นมันไม่พอใช้ ใช่ไหม เฮ้ยมันเกาะแค่นี้เหรอไม่เอานะ ถ้างั้นถ้าเกาะแค่นี้เราต้องเดินถอยหลังเดินกลับไป ไกลๆเลยเพราะว่าแถวนี้ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่ นะเพราะว่าในอนาคตไม้เนี่ยเราต้องใช้เยอะขี้เกียจตัดอะ <laughs> กูก็ขี้เกียจทุกอย่างเนาะ บ้าบอ ต้นเล็กๆนี่แหละตัดง่ายดี อึบอึบ อึบ อึบโอเค เดี๋ยวดูดิ นี่ไงมันเกาะเท่านี้เองอ่ะ อะโธ่ งั้นเราจะไป มันจะออกนอกแบบปฏิตั้งงั้นแหละผม เสียดายอยากอยู่ในแบบมากกว่า ไม่อยากอยู่นอกแบบ เสียดายว่ะช่างมัน โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไป ปิ้งอาหารให้เสร็จแล้วก็ไปลงเหมืองกันทุกคน เคทัน ฮึบเค แล้วก็ คราฟไม้เพิ่มอีกเอาเป็นเชื้อเพลิง ลูก sapling หล่นละ เดี๋ยวผมจะลงเหมืองนี่เสร็จแล้วผมจะไปที่อื่นเลยนะผมไม่อยากอยู่แถวนี้ มันพื้นที่มันสวยแหละแต่มัน ไม่ค่อยมีอะไรอยากเจอหมู่บ้านด้วย จริงผมอยากเจอหมู่บ้านด้วยจะได้แบบขโมยของ จะได้ไม่ต้องหาของเยอะ ไปลง เซฟเตียงแล้วด้วยตอนนี้ไม่ต้องกลัวอะไรละ ลงเลย ฮึบฮึบอุ้ยเกือบไปแล้วมั้ยล่ะ ไปลงทางตรงนู้นดีกว่าที่น้ำ ผมลืมทำที่ขุดดิน ทำด้วยแล้วกัน เจอมันน่าจะขุดโต๊ะครับตรงนู้นมานะ ลืมโทษที ขุดไปได้ รอบนี้ไม่ลืมละ ขุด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  เอ ลงได้แหละเอ้ยเอาถ่านก่อนถ่านจำเป็น เชี่ย มึงก็อยู่ตรงนั้นเนาะอยู่ที่ดีไม่ได้หรอพี่ ทำไมต้องอยู่ตรงนั้นบ้าบอ อึบอึบมานี่น้อง มานี่มานี่ทางนี้ทางนี้ มันมาหากูไม่ได้กูเลยต้องไปหามันพูดอะไรมั่วซั่วหมด บ้าบอ เฮ้ยมีหลายก้อนผมเชื่อมีหลายก้อนแน่ๆ ขอบใจ ใกล้ยังมืดแล้วนี่ว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลงยาวๆเลย ไป ขุด โอเคครบละ แล้วก็ กูลงไปเลยไหมเนี่ยไม่น่าลงเลย เหี้ยทางไม่น่าลงเลยเดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อน มี monster ไหมกลับไปนอนก่อนดีกว่า มืดแล้วข้างล่าง monster น่าจะเกิดถ้ามันมืดเลย นี่ไงเกิดแล้วหนึ่งตัวกูไม่กลัวหรอกไอ้ skeleton กระจอก แต่อย่าเกิดเยอะนะผมกลัว เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะนี่แหละ เชื่อเอ้ยอยู่ใกล้ๆเตียงกูด้วย มาเลยน้อง พี่ไม่กลัวหรอกน้องหลบแบบดิจิตอล ตาย สู้ซอมบี้ เมื่อกี้ได้อะไร ได้สโนว์ไหมไม่ได้โอเค อุ้ย monster เยอะจัดอันนี้โหมด normal นะไม่ใช่โหมด hard ทำไมพี่เกิดเยอะอย่างพี่ ปกติแล้วเนาะปกติแหละ ตายโอเค ป้าบลงนอนจบ กูดไนท์ราตรีสวัสดิ์ ไปลงเหมือนกัน ขอโดนไหม้ไปทั้งพวกมึงอ่ะ ไหม้ตายไปเลย ส่วนมึงไม่ไหม้ไอ้เหี้ย ไม่ไหม้เหรอน้องไม่ไหม้เหรอสรุปไหม้หรือไม่ไหม้ เอ้ยไม่เออไม่ไหม้เอออย่าระเบิดแล้วกัน อุ้ยตายไหมเนี่ย ลูกจะตายไม่ตายถูกแล้วก็ตายไปละ ขอบคุณที่ขุดดินให้เดี๋ยวผมมาซ่อมรูนะเอาปากท็อตไว้ก่อน โอเคฮะ แล้วก็ลงยาวทีนี้ มีอะไรไหม ข้างล่างดูมันจะเป็นเหมืองลึกอย่างเดียวเลย วาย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  เฮ้ยเหล็ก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  เจอเหล็กแล้ว เฮ้ยมันเป็นชั้น blackstone เลยอะทุกคนมันลึกมาก เชี่ย คือผมไม่ชอบแร่ใน blackstone เลย เฮ้ย อะไรนะเขาเรียก deep slate ปะ deep slate เออทุกอย่างนี่แหละลืม ไม่ชอบแร่ในนั้นเลยมันขุดนานเว้ยถ้าเป็น pickaxe แบบร้อยๆอ่ะอุ้ย อึบขึ้นไปโอเคเดี๋ยวดูข้างล่างนี้มีอะไรบ้าง มองไม่เห็นเลยวะ เดี๋ยวต้องลงก่อน อุ้ยหวาดเสียวมากมาดูทางนี้ก่อนแล้วกันที่แน่ๆมี monster แล้วอย่าไปกดตัว H ดีวะ คืออันนี้ผมใช้เป็น texture pack ของ Thai UI อะนะ มันเป็น add-on ที่เอ้ยเป็น texture pack ที่ช่วยเล่นง่ายขึ้นอะ แบบ 100% เนี่ยทุกคนจะเห็นแบบ เป็นค่า durability หรือ TMT อยู่ข้างล่างใช่ปะ มุมขวาล่างของหน้าจอนั่นแหละโคตรจะสะดวกสบาย แต่กูไม่สะดวกสบายกับมึงนี่แหละไอ้ซอมบี้ ไอ้ชั่วเกิดใหม่ไป นะ ทำบุญเยอะๆชาติหน้าจะเกิดมาเป็นคน โอเคถ่านมาเยอะอยู่นะ อุ้ยขี้เกียจขุดถ่านเยอะเกิน แล้วกูขี้เกียจสู้กับมึงนะ มาดิตั้งงั้นอ่ะมา ตาย thank you very much ทำ pickaxe เหล็กดีกว่าเนาะpickaxe เหล็กดีกว่า pickaxe เหล็กมาเลย แล้วก็ขุดแร่ ขุดถ่านนะเป็นคนเอาถ่าน ปึ๊บ เอ้ยเสียงอย่ามองหน้าผมพี่ ผมไม่อยากมองหน้ามันนะ เดี๋ยวมันจูบผมทำไงอะเดี๋ยวมึงอีกตัวแล้วเนี่ยมีกี่ตัววะเนี่ย แต่ตอนนี้มีน้ำไม่เป็นไรหรอกแต่ผมไม่อยากไฟตอนเนี้ยเดี๋ยวมันฆ่ากูตายใช่ผมยิงสู้คนไม่เป็นอยู่ แต่มันไม่ใช่คนนี่มา มันเป็นสัตว์ประหลาด ผมฆ่าน้องทำไมเนี่ย อึบ ขุดยากขุดเย็นไอ้พวกแร่อยู่ใต้น้ำไม่ขุดแม่งละช่างมันไอ้เชี่ย ไม่ขุดแม่งละ เดี๋ยวเราลงไปฝั่งนู้นเลยแล้วกัน อึบ โอเคได้แร่มาพอสมควร ถังน้ำก็จำเป็นนะถังน้ำด้วยถังน้ำด้วย แล้วก็เป็น คราฟอะไรก่อนนะ ครับเป็น pickaxe โอเค pickaxe มา แล้วก็โล่ด้วยโล่โล่โล่เออโล่โล่ หรือคาบดาบก่อนดีวะ เออโล่ก่อนโล่ผมว่าโล่จำเป็น โล่จำเป็นมาก มา ใส่เลยกินแอปเปิลก่อนแล้วกัน โอเคป้ายเก็บของฮะ โอเคลุย let's go เชี่ยใครจะถล่มวะ ว่ามี Warden อยู่ข้างล่างแน่เลยวะ ลึกว่ะทุกคนลึกจัดไอ้เชี่ย ลึกโคตรโคตร เอาเป็นว่าผมหาเหล็กอีกสักนิดแล้วก็กลับขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่าต้องไปทำชุดเกราะก่อนเว้ย เห็นด้วยป่ะทุกคน เพื่อความอู้นู่นไงนู่นนู่นไงเหล็กนู่นไงเหล็กเจอละ บ้าบอจริง ถ้ำก็ลึกเกินค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ได้แหละพี่กูนี่แหละค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ได้แหละ ไปยังไงวะ อยู่ไกลจังวะ บ้าบอจริง เกือบตก เดี๋ยวได้จบ EP 1ตั้งแต่ตอนนี้แหละถ้าตกนี่คือจบ EP เลยนะเฮ้ยไม่ไกลนี่หว่า โอเคแล้วก็บล็อกต่อไม่มีเลยใช่ไหม ไม่ได้ขุดมาเลย ก็ต่อก็เดินตามแนว หน้าผาไปนี่แหละเดี๋ยวก็ถึง อึบอึบอึบ เหล็กผมจำเป็นต้องใช้เหล็กมากๆเลย โอเคครับไป เอาเหล็กกัน ใกล้ถึงแล้ว มั้ง อย่าตกนะเว้ย ผมเซียนอยู่แล้วไม่ตกหรอกแค่เนี้ย นี่เหล็กเพียบผมชอบจริงๆเลย ขุดขุด เรียบร้อย โอเคตอนนี้มีถ่านกับเหล็กพอประมาณละ แล้วก็กลับขึ้นไปข้างบนเลย มีทางอื่นให้กลับไปขี้เกียจเดินกลับอุ้ยตรงนี้กลับได้ตรงนี้กลับได้ เฟี้ยวจัดเอาไหนๆก็มาแล้วเอาถ่านด้วยเลยแล้วกัน ขุด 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 ถ่านเยอะนะเนี่ยเยอะจริงๆเลย ขี้เกียจขุดแต่ก็ต้องขุดเพราะมันจำเป็นต้องใช้นะ เศร้าอ่ะเฮ้ย ตกใจเฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่ง jump scare กู2ตัวเลยไอ้เหี้ยโอเคฮะแล้วก็เนี้ยเอาระหว่างนี้ก็มีถ่านเยอะก็ใช้หน่อยละกัน โอเคฮะ save ซึ่งเดี๋ยวผมว่าผมจะทำชุดเกราะทำอุปกรณ์ให้ครบ มันจะครบไหมวะน่าจะครบแหละ แล้วก็เราจะทำการย้ายถิ่นฐานกันเราจะไปบริเวณตรงแถวๆนู้น ไปให้ไกลๆเลยนะครับโอเคครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้ต่อใน part หน้านะอุ๊ยพ่อค้ามาพอดี